เอาสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ พาเมียมาก้านแมงจีนูนนะพี่น้องนะ
นั่นตัว
แมงจีนูนนำต้น หมากทุเรียนเทศนะครับ
จะให้ดู ดู
ตัวใหญ่ๆพุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย แมงจีนูน
เบิ่ง นี่พุ้นน่ะตัวแดงๆเลยพี่น้อง มักอยู่นำต้นทุเรียนเทศต้นผัก ติ้ว โอ้ย
มันดิ้นเดี๋ยวมันก็ตก ไม่ไหว
พาพุ้นน่ะพุ้นน่ะ
เนี่ย ว้า พูด นี่
หากินทั้งกลางเว็นกลางคืนนะพี่น้องเลย พุ้นน่ะ
ตอนไหนก็จะกินโอ้
โอ้ค่อยๆจับไป สบกลับสบกลับไปเมียกันเลย
นี่นะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน ตกอยู่ข้างล่างนี่ พี่ทำไมไม่ทันเอาให้ทันสิ มันเกาะ
นี่
ไม่ใช่
นี่นะ
โอ
เมืองบุรีพี่น้องแดงสุดเลือด
้
โอ้ยพระพี่น้องเนี่ย โอ้ย พระพระว่า ว้าวพุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย พอได้ขั่วพอได้ขั่ว พุ้นน่ะทั้งเทิงต้นก็ได้เห็นบ่บุ ให้ซูมไปเบิ่งพุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ยตาแดงกิ๊กซิก เอ้ย
ตาแดงนี่ไม่ใช่เมานะ
พุ้นน่ะพุ้นน่ะปูทั้งเทิงพุ้น
ไปตาไปเก็บเบิด
พุ้นน่ะพี่น้องอุ้ย
โอ้โหเอายังไงอ่ะ ข้างบนี่
พ น้องเอ้ย
เอาไว้ให้อาติ๋วกินบ้าง
พุ้นน่ะ สุดปลายยอดสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลย
พุ้นน่ะทางนี้ก็ได้โอ้ย เอาขอโตเก็บแมงจีนูนก่อนครับพี่น้อง เอาที่เต็มขวดนี่ก็พอแล้วเนาะอีดาเนาะ
โอเค อืม ต้องตาม